สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมทางทิพย์เคเบิลทีวีนะคะ ซึ่งวันนี้เสนอเป็นตอนแรก และรายการนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรม การอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดกำแพงเพชรบ้านเรานะคะ และในวันนี้ เสนอเป็นตอนแนะนำสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ดินแดนแห่งลุ่มแม่น้ำปิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งทางอารยธรรมของประเทศไทยคือเมืองกำแพงเพชร กำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่มีอารยธรรมมายาวนานนับพันปีก่อนกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีความเจริญทางอารยธรรมและวัฒนธรรมจึงจรรโลงเมืองกำแพงเพชรมาช้านาน ทำให้เมืองกำแพงเพชรได้รับการยกย่องจากองค์การสหประชาชาติให้เป็นเมืองมรดกโลกอย่างน่าภาคภูมิใจ กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายด้านวัฒนธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ข้อที่ ห้า ความว่า ให้เร่งดำเนินการจัดตั้งองค์กรทางวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ครบทุกจังหวัด เพื่อเสริมสร้างให้ท้องถิ่นสามารถดำเนินงานทางวัฒนธรรมได้อย่างจริงจังและต่อเนื่อง คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติจึงได้ประกาศ ตั้งสภาวัฒนธรรมจังหวัดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จังหวัดกำแพงเพชรได้จัดตั้งสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีนายสวัสดิ์ ติสกรทำหน้าที่ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรคนแรก โดยได้รับการเลือกตั้งจากองค์กรเครือข่ายเครือญาติทางวัฒนธรรมห้าลุ่มที่เรียกว่า เบญจภาคีอันประกอบไปด้วย หนึ่ง องค์กรภาคีภาครัฐ สอง องค์กรเอกชนตามกฎหมาย สาม องค์กรเอกชนตามความสนใจ สี่ องค์กรธุรกิจ ห้า องค์กรวิชาการ สภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ เพื่ออนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่วัฒนธรรมของจังหวัดกำแพงเพชรและเพื่อส่งเสริมสนับสนุนองค์กรชุมชนในท้องถิ่นทั้งระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดดำเนินกิจกรรมทางวัฒนธรรมให้นำไปสู่การแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของตน
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับคุณเจริญอยู่สุข ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงนโยบายการทำงานของท่านประธานในฐานะที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรม มีนโยบายการทำงานอย่างไรบ้างคะในสี่ปีนี้
ครับ ในฐานะที่ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ค่ะ
ในตอนนี้เนี่ย จังหวัดกำแพงเพชรของเราเนี่ย เริ่มมีสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับซึ่ง
ค่ะ
ชื่อ สภาวัฒนธรรมเนี่ยไม่ค่อยจะคุ้นเคยกับ พวกเรานักนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ที่จริงแล้วก็มีมาสักประมาณสี่ปีที่แล้วนะครับ ผมมารับช่วง ใหม่นะครับในช่วงนี้แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ย ผมเองเนี่ยตั้งแต่เป็นสภาประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยนะครับได้รับคำถามอยู่เสมอนะครับในใน เพื่อนฝูงหรือชาวบ้านที่เราไปพบปะว่า สภาวัฒนธรรมเนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็จากนี้ไปเนี่ยนะครับทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยจะได้ประชาสัมพันธ์ แล้วก็จะแนะนำตัวเองนะครับให้
ค่ะ
พี่น้องชาวกำแพงเพชรได้รู้จัก ว่า สภาวัฒนธรรมเนี่ยมีงานนะครับที่จะต้องดำเนินการคือในเรื่องของการที่จะ อนุรักษ์ประเพณีนะครับของจังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็ วิถีชีวิตนะครับซึ่งเป็นงานที่เกี่ยวกับ วัฒนธรรมโดยตรงนะครับของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยให้ยั่งยืนแล้วครับแล้วก็ สืบต่อ ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ แล้วสำสำหรับนโยบายการทำงานล่ะคะ ในฐานะที่ท่านมาทำงานเป็นประธานสภาวัฒนธรรม นโยบายสี่ปีที่จะทำงานนี้มีอะไรบ้างคะ
นโยบายต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็เราก็จะเริ่มที่จะเริ่มต้นจากที่ว่าจะทำให้ท่านรู้จักกับ
ค่ะ
สภาวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ในการดำเนินการต่อไปก็คือ เอ่อ มันเป็นเรื่องกว้างขวางนะครับเรื่องสภาวัฒนธรรมนั้นเนี่ย เพราะว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็น เรื่องของวิถีชีวิตนะเรื่องของประเพณีเรื่องของศาสนาต่างๆนะครับเราจะต้อง เกี่ยวข้องกับบุคคลตั้งแต่ในจังหวัดนะครับในพื้นที่ชนบท แล้วก็ โดยทั่วไปนะครับของประเทศแล้วก็ทางโลกไปด้วยนะครับ
คุณเจริญอยู่สุข ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร แนะนำกรรมการบริหารสภาวัฒนธรรม อันประกอบด้วย หนึ่ง นายสันติอภัยราช รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรคนที่หนึ่ง สอง นางพิสมัยครุธรรมานนท์ รองประธานสภาวัฒนธรรมคนที่สอง สาม นางทิติรัตน์จันจ้อย เลขาธิการสภาวัฒนธรรม สี่ นางสุปราณีแสงทอง รองเลขาธิการสภาวัฒนธรรม นายเสรีอารยสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ นายอุดมวราหะ ประชาสัมพันธ์ เจ็ด นางพันนิพา มุสิกุล เหรัญยิก แปด นางประจวบเกษรา กรรมการ เก้า นายอธิคมสื่อพัฒมา กรรมการ สิบ นางสาวพัชรินทร์ สุประมูล กรรมการ สิบเอ็ด นายมานพสิริไพบูลย์ กรรมการ นอกจากนี้ยังประกอบด้วยประธานสภาวัฒนธรรม อำเภอทุกอำเภอในจังหวัดกำแพงเพชร ทำหน้าที่กรรมการโดยตำแหน่ง
ในฐานะที่ท่านเป็นประธานสภาวัฒนธรรม ท่านยืนยันว่าจะบริหารสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ให้เป็นสภาวัฒนธรรมของคนจังหวัดกำแพงเพชรอย่างแท้จริงได้อย่างไรคะ
ในการเข้ามารับตำแหน่งของผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มาด้วยความเต็มใจนะครับที่จะมาฟื้นฟูแล้วก็ทำจังหวัดกำแพงเพชรให้เป็นให้ของเราเนี่ยให้เป็นที่รู้จักนะครับไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็ทั่วโลกด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการทำสภาวัฒนธรรมเนี่ยนะครับงานวัฒนธรรมเครือข่ายวัฒนธรรมเนี่ย
ค่ะ
เป็นของยากหน่อยนะครับ เอ่อที่จริงถ้าเราพูดกันธรรมดาเนี่ยเราก็จะเหมือนจะเข้าใจนะครับแต่ว่า โดยแท้จริงแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยเข้าใจว่า เราจะทำกันยังไงแต่ด้วยความตั้งใจเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยก็จะร่วมกับ ท่านรองประธานของผมนะครับอาจารย์สันติอภัยราชเนี่ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอต่างๆนะครับได้ อนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิมของเรานะครับของจังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็วิถีชีวิต
ค่ะ
ของชาวจังหวัดกำแพงเพชรโดยเฉพาะนะครับวิถีชีวิตที่เป็น อาชีพของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้ ร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยนะครับที่จะริเริ่มแล้วก็สานต่อในเรื่องของโครงการต่างๆเช่น จังหวัดกำแพงเพชรเราเนี่ยอย่างอย่างยกตัวอย่างที่ อำเภอไทรทองวัฒนาเนี่ยนะครับเขามีเป่าแก้วมีทอผ้าไหมเป็นของจังหวัดกำแพงเพชรเราโดยตรงเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะเข้าไปส่งเสริมพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างบางแห่งที่อื่นนะครับก็มีวิถีชีวิตในการทำมาหากินนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เราจะทำให้สอดคล้องนะครับกับ การทำงานเพื่อจะให้ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยได้ใช้วิถีชีวิตเก่าๆของเราเนี่ยเป็นการ เป็นแนวทางที่จะทำมาหากินเพื่อจะ ต่อสู้กับเศรษฐกิจในในยุคนี้ให้ให้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับซึ่ง งานวัฒนธรรมกับวิถีชีวิตเนี่ยแล้วก็มันจะไปเข้า ทำนองเดียวกับที่ ในหลวงได้ได้ พระราชทาน
พระราชดำรัสมา
พระราชดำรัสนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยนะครับจะนำพาพวกนี้เข้าไปสอดคล้องกันได้อย่างดีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในสี่ปีนี้นะครับ โครงการต่างๆที่เรา ริเริ่มใหม่หรือจะสานต่อเนี่ยนะครับจะพยายามร่วมกับท่านรองประธานแล้วก็สภาวัฒนธรรมอำเภอต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ได้ผลักดันพวกอย่าง งานพวกนี้นะครับให้สำเร็จลุล่วง เพื่อ มีความอยู่ดีกินดีของชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ชาวกำแพงเพชรทุกคนขอให้ร่วมใจกันจรรโลงวัฒนธรรมและอารยธรรมเมืองกำแพงเพชร คู่กับเมืองกำแพงเพชรสืบไป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับการแนะนำสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันซึ่งสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรนี้นอกจากจะทำงานเพื่อสังคมแล้วก็ยังเป็นการทำงานเกี่ยวกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนจังหวัดกำแพงเพชรในท้องถิ่นในชนบทหรือว่าในเมืองของเราให้คุณผู้ชมได้รู้จักและรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมก็เป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็วิถีชีวิตของคนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นการประชาสัมพันธ์วิถีชีวิตของคนจังหวัดกำแพงเพชรให้กับประชาชนได้รับทราบกันนะคะและสำหรับช่วงนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมของเราก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในตอนที่สองช่วงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ